สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง
พ่อลูก
พอโลโล
โลบอก
บอก ค่ะ
ไปวันนี้เราจะมาเล่นเกมกบจินะตอนนี้เราไปได้ประมาณ43 เมตรแล้วนะ
เราอยู่ที่บ้าน
อ่ะมาดูตีว่าเราจะไปได้ไกลเท่าไหนอันนี้พี่มินายังไง
คุณก็ไม่รู้ คุณโดด
โอ๊ย
เออ
แปะแปะ
ไม่ได้เปล่าคุณ
อันนี้ต้องยื่นลิ้นอย่างเดียวพี่มินาไปลิ้นอย่างเดียว แปะได้ไหม
อ๋อ ไม่
อุ้ยเดี๋ยวโอเค
ไม่รออะไรบอกว่า
อ่ะไปพี่มินา
ตอนนี้เรา
แปะค่ะแปะแปะหน่อยเร็วโอเค
ทุกคนตอนเนี้ยไม่รู้เราจะเป็นลิ้นทำไม
อ่ะ แล้วก็
เพราะเราชอบกินอะไรที่
ยืดอีก
เหมือนเราชอบกินผักอะทุกคน
อ่ะ โอเคนะ
เห็นแมลงปอวะ
ไหนอ่ะ ไม่เห็นอ่ะ
เห็นด้านหลัง
โอ้ยอันนี้เราต้องไปตรงนู้นเหรอเนี่ย
ป๊าป๊าอย่าพึ่งนะ
มันไกลนะ ขอหมุนก่อน
ป๊าต้องไป ไม่มันไม่สมบูรณ์ป๊าป๊าโดดไปป๊าป๊าพี่โดดไปเร็ว
ขอหมุนก็คือโรบอท อ่ะนะไปไม่น่าแปะ เกือบไม่รอดเลย
เนี่ยแมลงปอเห็นปะแมลงปอ
อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วต้องทำอะไรกินเหรอ
เราต้องติดกับแมลงปอหนูเป็นคนติด
อ่ะติดให้หน่อย
รอก่อน ถ้าเกิดป๊าป๊าไปไหนหนูจะอยู่ติดแบบนี้ให้ป๊าป๊าติ้วอีกหนึ่งครั้ง
อันนี้ยากแล้วนะปาว่า
เพราะหนูว่าป๊าป๊าติ้วอ่ะ
แล้วไอ้โอ้โหแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนยังไม่มีใครมาถึงตรงนี้เลยนะ ใช่ไหม เมื่อกี้เราเดินมาหลายคนนะแต่ว่าเห็นร่วงกันหมดเลยแปะเอ้ย
ไปไม่ได้อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอมันรอบินมาอีกรอบนึงก่อน
เขาบอก
นี่เรามาไกลอยู่นะ
บอกสตรีมแปลว่าอะไร อันปันมาอันปันมา
ทำไมเหรอ อ๋อบอกอันปันว่าเล่นกับป๊าอยู่ค่ะอ่ะไปเร็ว
สตรีมอยู่
ไปมาแล้วค่ะมาเร็วกล่องแมลงปอให้ป๊าหน่อยค่ะ เอา
เกี่ยวแบบนี้เลย
ดูยังนี่พี่มินามีแชทกับเพื่อนนะครับ พี่มินาอยู่เกตทูนะ อ๋อมีย้ายกินนี่ พี่มินา ปลาต้องกระโดดปะ แปะแปะแปะได้ไหม
เอามาติดกับฟ้าบอส
แปะได้ไหมคะ หรือว่าปลาต้องกระโดดอ่ะ
เอ้ยอย่าโดด
ติดกับ นกกระสา
มันชื่อหนูกระต่ายหรอ
ไม่รู้ว่าเขาเขียนว่านกกระสา
มันชื่อแมลง ปอ
อันนี้เราขอให้เรา
ป๊าป๊าเดินหน่อยป๊าป๊าเดิน
อ่ะ
เดินนิดนึงพอ เนี่ยแหละมันถึงไปได้ เนี่ยทีนี้ไปได้เลยอ่ะ มันเป็น
ได้แล้วแปะไว้แล้ว ค้างไว้ค้างไว้
คราวนี้ แล้วคือแบบปาร์ตี้ว่ะ
ไปค่ะไป
เราตอนนี้จบก่อนถ้าเกิดเราไปด่านอื่นเรา
ปล่อยเร็วปล่อยเร็ว อุ้ยอุ้ยไปจะล่วงไม่น่าก่อไว้ อ้าย
ป๊าพอไปด่านอื่นขอจบแค่นี้ก่อนไหมเราค่อยไปอีกต่อ
ได้ค่ะ อันนี้เราไปทางไหนคะ
ดูไป ทำไมป๊า
อันนี้พี่ไม่น่าต้องแปะ
บักเด้งอะทำไมป๊าป๊าเนี่ยเราไปด่านอื่นแล้วรู้ไหม
ใช่อ่ะไปต่อเหอะขออีกด่านนึงอันนี้คือ
EP 2
ไปแล้วค่ะ อ่ะเรามาเช็คอินก่อนเช็คอินก่อน
เช็คอิน
เช็คอินก่อนไหม
หนูเช็คอินอยู่แล้วเพราะหนูเล่นกับ อ่ะบ๊ายบาย
ได้ค่ะ
ทุกคนเราอยู่ด่านนี้แล้วเพราะเราต้องมาเล่นกับปาเพื่อนเราเอง
เอ้ย เล่น
บ๊ายบาย
กับป๊าก่อน โอเคโอเคนี่นะด่านหนึ่งนะจบแล้วของเกมกบจิ
แล้วค่อยไป EP 2 บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย